ครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาของวันพุธที่ 13 กันยา 2566 เนาะพี่น้องเนาะ กะ พี่น้องครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง หลุดมา3งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อหลุดมา3งวดแล้วพี่น้องสำนักใดก็สร้างพี่น้องหลุดมาน้ำกันพี่น้องนะครับเนาะแนวทางกับบ่หนีไกลกันพี่น้อง แนวทางกับบ่แตกต่างกันพี่น้อง แตกต่างแต่ลาวพัฒนาเพิ่นออกมาบ่ถือเข้า พี่น้อง นะครับ บัดนี้ต่อไปนี้ งวด วันที่13พุธที่13พี่น้อง ไปชมไปติดตามกันพี่น้อง นะครับ งวดที่แล้วกัน18กับ28ผัดไปออก38พี่น้องออกวิท เทื่อละโต พี่น้องนะครับ มันก็เลยจังใดล่ะพี่น้อง ลุดหน้าลุดหลังอยู่ค่ะออกไกลๆบ่ว่าดอกพี่น้องดาดหน้าดาดหลังอยู่พี่น้อง นะครับเอามื้อนี้แก้โตกันไหมพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันพี่น้องนะครับเนาะบ่มีผู้ใดทราบได้รู้ได้ว่า สิแนวทางสิมาตัวนั้นตัวนี้พี่น้องอันนี้เป็นแค่ เลขคำนวณเลขคิด เนาะเลขคณิตวิทยาศาสตร์พี่น้องนะครับเนาะเลข แนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เพิ่นก็มีวิชา เรียนมาครับผม มันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางความเชื่อพี่น้องเอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชม นำกันพี่น้องว่าแนวทางพ่อใจดีงวดวันพุธที่13 กันยายน2566ของลาวพัฒนา สิมีตัวใดมาฝากพี่ตอนน้อง นะครับเนาะพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง เอาพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อสิได้พ้อแนวทางกัน กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิได้รับทราบแนวทางกัน นะพี่น้องเนาะ วันพุธพี่น้อง วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ วันพุธที่13พี่น้อง กันกยพี่น้อง 2566พี่น้อง นะครับแก้ตัวกันไหมพี่น้อง แก้ตัวกันไหม แก้ตัวกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัย หลายๆพี่น้อง นะเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังมา3งวดแล้วพี่น้องงวดนี้คือสิปังอยู่พี่น้อง งวดนี้ สิปังอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย งวดนี้คือสิบ่รอดเท่าดอกเนาะ พี่น้อง เลขที่พ่อใจดีสินำมาเสนอพี่เสนอน้องนะพี่น้องเนาะ สวยสดงดงามเดียวพี่น้องลาวพัฒนาใส่โลโก้กัน ลาว พัฒนาพี่น้องครับผม สวยสดงดงามพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่น้อง งวดนี้พี่น้องลูดเลยพี่น้อง ลูด พี่น้องลูดซี่กับหาเลยพ่อใจดีรับประกันเลย มั่นใจ นะครับ ลูด4กับ5ไปเลย นะครับ4ลูด4กับ5เลยพี่น้อง ลาวพัฒนาลูด4กับ5รับทรัพย์รับตังพี่น้อง นะครับ สูตรนี้ สูตร1สูตร2พี่น้องสูตร1ได้4สูตร2ได้5พี่น้องกำลังแรงมันหลายพี่น้อง กำลังแรงมันหลายเลยเอามาเป็นตัวตั้ง เลยเอามาเป็นตัวตีพี่น้อง สูตร1เลข4สิมา6ก็เลยเอามาเป็นตัวเด่นพี่น้อง นะครับสูตร2มาหาก็เลยเอาเป็นตัวรองพี่น้องนะครับ พี่น้องครับสูตรนี้ ลูดบ่เคยพลาดพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องเอาไปลองใส่เบิงเอาไปพิจารณาเบิงพี่น้อง ว่าแนวทาง มันสิเป็นจังไดพี่น้องนะครับเนาะเอาไว้เบิงเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อเบิงสูตร1กับสูตร2พ่อใจดี สิทำงานให้พี่ให้น้อง ได้เป็น กวนตากวนใจบ่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งการจับคู่วิธีการจับคู่พี่น้อง จับคู่มีหยังแน่พี่น้องไปเบิ่งกัน นะครับ เด่นชัดเลยพี่น้อง4 5 4 6 4 7พี่น้อง 54พี่น้อง56พี่น้อง57พี่น้อง นี่ครับคือแนวทางของ พ่อใจดีแน่พี่น้องครับผม นี่ครับแนวทางอันสวยสดงดงามพี่น้องแนวทางอันสวยสดงดงามพี่น้อง นะครับลาวพัฒนาวันพุธที่13 กันยา2566พี่น้องครับผมรูด4กับ5มีแต่ปังกับปังเลยพี่น้องเด้อ รูด บ่ต้องคิดมากพี่น้องนะครับ นี่ครับผม ลาวพัฒนาพุธที่13 กันยา2566ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับผม นี่แหละครับแนวทางของพ่อใจดีเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง แต่หลุดมา3งวดแล้วพี่น้องหลุดก็คือหลุดเข่าคือเข่าพี่น้อง บ่ได้ โกหก หมดเท็จกันพี่น้อง งวดที่แล้วก็18 28พี่น้องออก38ก็บ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดแต่ไก่เคียงพี่น้อง นะครับ ให้พี่ให้น้องพิจารณากัน วันพุธที่13 กันยา2566พี่น้องลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ พ่อใจดี นะครับเอาใส่โลโก้พ่อใจดีไปกันพี่น้อง พ่อใจดีนะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องครับผมแนวทางพ่อใจดีเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องครับผมอันนี้มันเป็นแค่แนวทางได้พี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณามักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องนะครับเอาจังไดก็ขอฝากแนวทางลาวพัฒนาใน งวด วันพุธที่13คือมื้อนี้ครับผมลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อฝากไปน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐานพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางไว้เบิ่งพิจารณากันพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเลยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ